สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Marvel Contest of Champion นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เล่นตัว Galan นะครับ หรือกาแล็กตัสครับ ผู้ที่กินหมู่ดาว วิธีการเล่นกาแล็กตัสนะครับ ก็ให้เราตีปานกลาง แล้วก็ ตีเบาแล้วก็ตีปานกลางนะครับ แต่ผมเนี่ยคือ เราจะสะสมดวงดาวครับที่เป็นสีม่วงเข้มตอนนี้ที่ได้230นะครับคือถ้าเกิดว่าเรากดปกติเราจะตีปานกลางเบาเบา เบาแล้วก็ปานกลางใช่ไหมครับ แต่คือ การตีปานกลางครั้งที่2กับครั้งที่3มันจะไม่ได้หมู่ดาว มันจะไม่ได้ดวงดาวสีม่วงๆเข้มนะครับ มันทำให้ได้ดวงดาวสีม่วงเข้มช้าลง และสำหรับ วิธีเล่นครับสำหรับตัวที่สมมติเราเจอตัวศัตรูที่พลังเยอะมากๆนะครับเราควรใช้ท่า3สำหรับ Galan นะครับเพราะว่าเมื่อ Galan ใช้ท่า3จะได้หมู่ดาวเพิ่มอีก200นะครับ แล้วทำให้เกิด เปิดการใช้เขาเรียกว่าเก็บเกี่ยว ในเกมภาษาไทยครับเขาจะเรียกว่าโหมดเก็บเกี่ยวโหมดเก็บเกี่ยวจะเป็นรูปหน้ากาแลกตัดนะครับ ที่มี cooldown ประมาณ14วินาทีนะครับ แล้วเมื่อ cooldown หมด การเก็บเกี่ยวจะสร้าง damage ให้ศัตรูตามจำนวนหมู่ดาวที่เราเก็บเกี่ยวไว้นะครับ แล้วเมื่อเราอยู่ในโหมดเก็บเกี่ยวอยู่แล้วเราใช้ท่า2หรือท่า1นะครับโหมดเก็บเกี่ยวนั้นจะหมดเวลาทันที และทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดน damage ตามจำนวนหมู่ดาวที่เราเก็บเกี่ยวไว้นะครับ ก็สำหรับถ้าสู้กับฮีโร่ที่พลังชีวิตไม่เยอะมากปกติผมก็จะเก็บเกี่ยว หมู่ดาวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้โจมตีแรง เมื่อเราโจมตีแรงเสร็จมันจะเข้าสู่โหมดเก็บเกี่ยว อย่างอันนี้คือผมไม่ได้เข้าสู่โหมดเก็บเกี่ยวนะครับแล้วผมใช้ท่า2มันจะ ไม่ทำให้หมู่ดาวหายไปนะครับ ต้องเข้าสู่โหมดเก็บเกี่ยวก่อนแล้ว เราถึงจะใช้ damage จากดวงดาวได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู คือกดโจมตีแรงแล้ว จะทำให้เราเข้าสู่โหมดเก็บเกี่ยวนะครับ ที่เป็นรูปหน้า Galan นี่แล้วเราใช้ท่าหนึ่งทำให้ศัตรูโดน damage จากโหมดเก็บเกี่ยวนะครับ ก็สำหรับท่าหนึ่งเราก็จะได้ buff พิโรธมา ส่วนท่าสองเราก็จะทำให้ ศัตรูโดนเผาไหม้ <coughs> ก็สำหรับ Galan นะครับ มันจะมีอะไรให้อ่านเยอะมาก แต่หลักๆที่เล่นก็เล่นตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็ พวกนี้ที่ผมอ่านไปผมก็ บางอย่างผมก็จำไม่ได้ เพราะว่ามันเยอะมากๆแล้วเป็นตัวใหม่ มันต้องใช้เวลาเล่นนานๆหน่อยถึงเราถึงจะแบบ จำได้หมด แล้ว Galan มันก็จะมีความสามารถในการ ป้องกันพวกการ ลดพลังท่าไม้ตายนะครับ แล้วพวกล็อกพลัง พวกเผาพลัง คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับพลังท่าไม้ตายนี่คือ Galan จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับสำหรับตัวบางตัวที่มันสามารถล็อกพลังได้ ก็ หลักๆสำหรับ Galan ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับใครที่ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับฮีโร่ตัวไหนอีกแชมเปี้ยนตัวไหนอีกก็บอกผม ทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับ